สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ จะมาบอก เรื่องรองเท้านะ เพราะว่า รองเท้าเนี่ยหลักๆของมันคือต้องดูทรงมันด้วยแล้วดู ผู้ใส่ด้วยอย่างเรดวิงเนี่ยเรดวิงคู่เนี่ยนี่เขาก็เปลี่ยนพื้นมาอันนี้บาง เก็บรอยสีถลอกคือสีรองหนังมันก็จะต้องถลอกอะนะมันต้องถลอกมันต้องมีรอยขูดขีดก็เก็บ นี่ยังเก็บไม่ละเอียด เก็บไม่ละเอียด เก็บหลายๆรอบ เราต้องดูรองเท้าด้วย ทีนี้อันนี้ยังไม่เปลี่ยนพื้นดีนะคู่นี้ยังไม่เปลี่ยนพื้นเพราะว่าพื้นเนี่ย คือเราต้องดูรองเท้าด้วยถ้ารองเท้าราคาแพงๆรองเท้าราคาแพงๆและคนที่ใส่รองเท้าราคาแพงๆเนี่ยเขาก็จะมีไลฟ์สไตล์ของเขา ซึ่งเราไม่สมควรที่จะใส่พื้นครอบอย่างนี้ แต่ช่างส่วนมากก็ชอบใส่พื้นครอบเพราะว่า มันง่ายดีไงพื้นครอบมันง่ายแต่บางครั้งเราต้องดูด้วยว่ามันเป็นรองเท้าแบบไหนสไตล์คนใส่ยังไงเพราะคนที่เขาใส่รองเท้าเนี่ย เขาก็มีบุคลิกของเขาอยู่แล้ว ซึ่งตัวนี้ก็ พื้นครอบซึ่ง บางก็ กำลังจะแก้ ก็แล้วแหละก็แก้ไปแล้วนี่ข้างนึงเนี่ยก็เนี่ยอย่างเนี้ยมันต้องมาเปลี่ยนเป็นพื้นอย่างนี้วางคิ้วเห็นไหม อันนี้ก็ยังเก็บรายละเอียดรอให้น้ำยาเซ็ตเพราะน้ำยาพวกนี้ที่บางใช้ไปเนี่ยมันกันน้ำหนึ่งรองเท้าเราต้องให้มันกันน้ำด้วยเพราะบ้านเรามันเป็นบ้านที่ ฝนตกบ้านเรานะฝนตกบ่อยเราต้องทำแบบกันน้ำด้วย ซึ่งนี่ยังไม่เรียบร้อยยังไม่ได้ขัดเงาอะไรนะเพียงแต่ให้น้ำยามันเซ็ตเข้าไปเพื่อจะกันน้ำสามารถใส่ลุยน้ำได้ สามารถใส่ลุยน้ำได้อันนี้ยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวพอเรียบร้อยพวกนี้ก็จะ เงาแวววับหมดเลยซึ่งอันนี้ให้ตัวยามันเซ็ตให้น้ำยามันเซ็ตเข้าไปเยอะๆเพื่อจะกันน้ำเพราะบางจะเน้นรองเท้าทุกคู่ที่มา service กับบางจะ เน้นกันน้ำด้วยเพราะว่าหนึ่ง เราเป็นช่างทำรองเท้าเป็นอาชีพที่เรารัก นะจริงๆการทำรองเท้าบอกก่อนว่าต้องรักด้วยนะไม่ใช่ว่าทำแต่ว่า สักแต่ทำทำทำอย่างเดียวเราต้องรักแล้วเราจะอยู่กับมันได้อย่างบางรักรองเท้าเพราะว่า บางดูว่ารองเท้าแต่ละ คู่มันมีเรื่องเล่ามันมีเรื่องราวมันมีเรื่องราวแบบว่า มันมีสตอรี่ของมันอะ อย่างเนี้ย แล้วรองเท้าแนวเนี้ย มันคนใส่ก็ต้องแบบดุๆหล่อๆ ต้องแบบว่าดูสไตล์แบบว่า ดูลุยๆอ่ะทีนี้มันต้อง ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ใช่ป่ะรองเท้าวางคิ้วหัวเหล็กอ่ะมันยากอยู่แล้วตัวเนี้ย เพราะมันเป็นหัวเหล็ก แต่เราก็มาสามารถมีเทคนิคหลายๆอย่างที่สามารถ เชื่อมประสานให้มันแข็งแรงให้เนี่ยแข็งแรงแข็งแรงมากๆเลยรับประกันเดินเตะเดินไหลเตะเบะไม่มีคำว่าหลุดเพราะเราเย็บข้างล่างด้วยและเย็บเสร็จเดี๋ยวเราจะฝังและเก็บซีลไม่ให้น้ำเข้า ไม่ให้น้ำเข้า นี่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะนี่แก้ให้น้ำยามันเคลือบเกาะกันนี่คือหลักคีย์หลักสำคัญ เพราะรองเท้าเราจะแต่งให้มัน ดีไม่ดีมันอยู่ที่ช่าง คำว่าช่างคือเราเป็นช่างทำรองเท้า เราต้องทำให้แบบเข้าใจ หัวอกสำคัญเลยนะใจเขาใจเรายิ่งรองเท้าเรดวิงเนี่ยคู่แพงๆเนี่ยหรือไม่ มันจะราคาเท่าไหร่ไม่เกี่ยวหรอกแต่ถ้าว่า แบคทีเรียของมันคือวัสดุมันดีเราก็พร้อมจะทำให้มันดีๆไปเลย และอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ ว่าถ้าคุณได้ไปในดีๆคุณก็สามารถใช้ได้ไปอีกนานแต่ถ้ากับว่าเนี่ยมันเปรียบเทียบกันอย่างพื้นอย่างเงี้ยกับพื้นอย่างเงี้ย ถามว่าเดี๋ยวพอเสร็จขึ้นมา นี่คือคู่เดียวกันนะแต่ว่าอันนี้บางยังไม่ได้เลาะแต่คู่เนี้ย บางเลาะข้างนี้มาแล้ว ก็ไล่เริ่มทำเริ่มเคลือบเงาเริ่มสปาแล้วก็เริ่มซีลสีแล้วแล้วก็ได้ดูตอนจบกันอีกทีเดี๋ยวจะทำตอนจบให้อีกที ทีนี้ จำไว้เสมอว่าช่าง ที่เขาทำรองเท้าอ่ะ คือช่างมันมีเยอะนะเราก็ไม่รู้จะบอกยังไงแต่เราจะบอกว่า เราทำของเราให้ดีที่สุดอย่าไป พูดถึงคนอื่นดีกว่าเราเอาของเราให้มันดีที่สุด เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็หนึ่ง ใจต้องรัก คีย์หลักสำคัญที่ใจต้องรัก นะแล้วก็คำนึงไว้เสมอว่าใจเขาใจเรา เพราะคนที่ ใส่รองเท้ามันมีหลากหลาย มันมีหลากหลายสไตล์ มันมีหลากหลายสไตล์ แล้วทำไมบางบอกว่าให้เย็บใช้ได้ดีๆเย็บอย่างนี้เห็นไหมได้เส้นเล็กนิดเดียวเย็บ แล้วเสร็จ มันก็หลุดง่ายขาดง่าย คือจริงๆทุกอาชีพถ้าเราเอาใจใส่มันนะเราจะเข้าใจมัน ทีนี้การที่เราจะเอาใจใส่อะไรก็แล้วแต่เราต้องรักก่อนเราต้องมาด้วยความรักก่อน เราต้องมาด้วยความรักก่อน เพราะถ้าเรารักแล้วเราจะทำมันได้ดี แต่ถ้าเราไม่รัก ทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นน่ะ มันจะยากนิดหนึ่งกับ สิ่งที่ ผลที่จะตอบกลับมาแต่เหมือนบางบอกตรงว่า บางชอบบางรักบางมีความสุขกับการที่ได้รื้อได้ทำได้คัสตอมใหม่ได้โมใหม่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวตนของเราอ่ะมันมีความสุขของเราที่เราได้นั่งทำ นี่คือจะรื้อพื้นตัวนี้ออก เพราะพื้นตัวนี้ก็ เขาก็เปลี่ยนพื้นมาจากที่ไหนก็ไม่ทราบ นะแต่ก็เป็นการ ทำของทุกคนแต่ละคนก็ นะมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ววิธีการทำ ของแต่ละคน แต่ก็อยากจะเน้นว่าถ้าเราทำถ้าคนที่เข้ามาเดินในอาชีพรองเท้าดูรองเท้าด้วย ดูคนใส่ด้วยว่าเขา บุคลิกภาพยังไงเพราะรองเท้านี่มันบ่งบอก คนที่เขาซื้อรองเท้าเขาก็ดูจากดีไซน์ตอนแรกอะไร ถึงเขาจะซื้อรองเท้ามาใส่ ก็ชอบทรงแบบนี้สไตล์แบบนี้ถ้าเป็นรองเท้าในนี้ก็คือเป็นรองเท้าแนวแบบออกลุยๆหน่อย แบบลุยๆหน่อยหรือว่า ถ้าเป็นรองเท้าแบบว่าทำงานแบบ พวก ทำงานแบบสไตล์อีกแบบมันก็อีกแบบหนึ่ง นั่นคืออย่างเนี้ยทุก ส่วนมากที่เขาชอบครอบมันง่ายไงรื้อพื้นเก่าก็ใส่เข้าไปครอบเย็บก็จบ แล้วงานเราก็ต้องอ่านให้ขาดด้วยว่า เราจะทำงานออกมาแบบไหน ก็อย่างรองเท้าที่ผมทำไปหลายๆคู่ ที่ผมทำไปหลายๆคู่ไม่ว่าจะเป็น แจ็คเจ๊กอะไรพวกเนี้ย คอนเวิร์ตรองเท้าปีลึกๆคือทุกอาชีพ มันมีเส้นทางของมันอยู่นะ รองเท้าผมบอกเสมอว่าคู่ละแพงๆมีอีกเยอะแยะไปเลย เยอะแยะไปหมด ทำไมเราต้องให้ต่างประเทศอ่ะอย่างประเทศญี่ปุ่นอย่างประเทศอื่นที่เขามาเปิดร้านซ่อมรองเท้าในบ้านเราทำไมคนไทยไม่มีฝีมือหรือไง คนไทยเราก็มีฝีมือแต่คนไทยเราขาดการเอาใจใส่และความรัก ทำเพราะ ไม่มีอะไรทำ ทำเพราะ คือคนไทยไม่ค่อยให้เกียรติกับอาชีพของตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่มันบางจะให้เกียรติกับอาชีพตัวเองคือบาง ภูมิใจไม่เคยอายใครด้วยว่าที่เราเป็นช่างทำรองเท้าไม่เคยอายเพราะเราก็ไม่เคยไปขอใครก็กินและคนที่รักรองเท้าเยอะๆก็มีอีกเยอะแยะที่เขาต้องการคนที่เข้าใจในเรื่องรองเท้าจริงๆรองเท้าจริงมันจะมองคนอาจจะมองว่ามันดู ต่ำต้อยไม่มีเกียรติจริงๆมันเป็นอะไรที่ทุกคนต้องใส่ทุกวันเลยนะ ทุกคนต้องใส่ทุกวัน เนี่ยได้เส้นเล็กๆเนี่ย เห็นไหม เอาพื้นออก เพื่อเดี๋ยวเราจะใส่พื้น อย่างพื้นแคทนี่ก็โอเคอยู่แต่มันยังมีพื้นที่ดีกว่านี้พื้นอังกฤษ ก็มีเยอะแยะ ใช่ป่ะ แต่ทีเนี้ยมันเป็นตัวที่ปราบเซียนว่าคนเราจะทำยังไง นี่แหละเราจะใส่อย่างไร นี่คือคีย์หลักของมัน แต่อย่างตัวนี้บังก็ทำให้ดูแล้ว อันนี้ ไอ้ที่เห็นยังไม่เรียบร้อยนี่คือ แค่ซีลน้ำยาไว้ให้มันกันน้ำนะ ซีลน้ำยาให้มันกันน้ำเพราะรองเท้าต้องเน้นเรื่องกันน้ำเพราะว่าบ้านเรามันเป็นประเทศไทย ประเทศไทยก็ฝนตกรู้อยู่แล้ว ฝนตกถนนก็ ไม่ค่อยดีพื้นก็ต้องแบบทนๆหน่อย นะ เดี๋ยวก็เก็บรายละเอียดแต่งหล่ออะไรมันอีกเยอะแยะนะก็ลองคิดดู นะ Red Wing เดี๋ยวจะทำคลิปตอนจบให้ดู ตอนที่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว โอเคนะครับฝากทุกๆคน กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็ได้ เป็น เห็นเขาชอบพูดว่ากดไลค์กดแชร์ไงเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์บางด้วยมั้งก็ได้นะ จะได้มีกำลังใจ <laughs> โอเคนะครับ ทุกคนส่งรองเท้ามาให้บังไม่ผิดหวัง บังจะดูแลให้ดีที่สุดใจเขาใจเรา ทำ เต็มความสามารถที่ตัวเองมีนะครับขอบคุณมากครับ